น้องรัดอยากซอยเนาะ
เออ
อยากซอยค่าเดินทางน้องชายเพราะว่า
ไปงานเดียวพี่น้อง
โดนแล้วก็มีความหักแพงมีความใกล้ชิดคนเราได้กินได้กินซุปได้กินดิบน้ำกันเนาะพี่น้องน้องรัดก็มีห้าร้อยพี่น้องเลย
อ่า
เพิ่งซีโบหลายก็เป็นน้ำใจ
เป็นน้ำใจพี่น้อง
ที่น้องรัดสีมอบให้
อ่า
ขอบใจขอบใจ
อันนี้ก็คนร้อยสองร้อยพอซื้อน้ำซื้อข้าว
เด้อ
จังไดกลับบ้านก็ฮักแพงกันคือเก่าเนี่ย
คนทำงานเดียวพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันอยู่ในความทรงจำของเฮาหลาย ๆ คนแล้วก็หมู่เพื่อนทุกคนนี่นะ คือว่า ผู้ที่ฮับก็อาจจะประทับใจผู้ที่ให้ก็อาจจะอิ่มความอิ่มสุขกับการอยู่นำกันนะสร้างความดีนำกันกินสุขกินดิบนำกันนะอ่ะอันนี้ก็
อ่าให้น้องชาย
ใจ
เออ สบายดีพี่น้องอืมวันนี้ก็มาพบกับทีมงานอีก ก่อนเงินเดือนออกพี่น้องไปหาปูหาปลากิน หาปลาอยู่แม่น้ำป่าซัก ไปตกเบ็ดพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่มื้อนี้โอ้ช่วงนี้มันฝนตกปลาก็เลยขึ้นนี่พี่น้องทีมงานแต่สมจิตบ่ได้ไปมื้อนี้ทีมงานไปมีแต่โตบักงามๆเขาเอิ้นปลาอย่างวะปลาอันนี้ปลาอย่างคือว่าคุ้นๆอยู่เลยปลาหนูบ่บ่แม่นปลาหนูเนาะปลาสวายบ่นี่
จังหวัดสวาย
เออปลาน้ำจืดพี่น้องปลาแม่น้ำใหญ่แม่น้ำปลาซักนี่อันนี้ก็แม่นประเภทปลาเก็ตวาศิลาบพี่น้องวาศิลาบเหลวมันกับทีมงานวาสิเลี้ยงส่งพี่น้องเลี้ยงส่งทีมงานสิกลับบ้านสองคน เงินเดือนออกก็ว่าสิกลับบ้านลาปลากินก่อน เอาสูตรเด็ดๆจากฝีมือทีมงานบ่าวลาว โอ้ตัวนี้ไอ้เว้นยางพี่น้องเอ้ยตัวนี้สุดตัวนี้แหละนี่มือครัวก็ได้
โอ้สบายดีเนาะ
<laughs>
ว่าว่าบ่เก่งนะยอมเลยครับ
เออคนโลกโอ้มีแต่ตัวงามเนาะป่าเนาะเออ
ตัดยาวแท้
รับแล้วรับแล้วพี่น้องบ่ได้ผ้าบ่หัวมัน
พักเลยบ่ฮะบ่ว่าติ
โอ้ยมันสิบ่เอานี่อ้อมมันก็ลอกนางยะดอกว่าเด้อ
มารอลุ้นขั้นตอนต่อไปพี่น้องเรายังค่อยว่า
คักก็แล้วเก็ดมันบ่คักเลย
อืม
เดี๋ยวกันไปซื้อมาให้เข้าเดี๋ยวกันซื้อขึ้นมา หม้อนึงแล้ว
โอ้โหเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยโหดคักเลย ล้างคักคักเอาเกล็ดออกคัก เอาไปพักเนาะวันนี้เนาะ ลาบเหลวเนาะบ้านเฮาเอิ้นลาบเหลวลาบลุ่นใส่น้ำ ปลาน้ำปลาแม่น้ำปลาซักมีแต่ตัวคัก ปลาโจกปลาสกาง ปลาตะเพียนบ่มีบ่ปลาตะเพียนปลาปากนะมีบ่
มี
ล้างก็คักละไปพักพี่น้องหัวมันก็ต้ม สุดยอดล่ะ อาหาร เดินบ้านป่า สบายดีบ่าว
โอ้เจ้าสบายดี
เอ่อ จัดงานเลี้ยงพี่น้องเลี้ยงส่งเลี้ยงส่งเงินเดือนพันออกนะฮะมื้อนี้สิลาบปลาเออ กินข้าวสามัคคี ยามแลง ทางพุ่นกับผู้ ทางพี่ก็ตำข้าวคั่วพี่น้อง ต่างคนต่างเฮ็ด ข้าวคั่วข้าวไหม้ตำมะเขืออันนี้
แล้วแล้ว
ตำเพชร คั่วก็วุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เสียงเด้อเสียงไม่ได้เสียงมันอยากตัดไม่ได้นึก
เออ หลายคน เลี้ยงส่งเลี้ยงส่งอ่า
ไม่เข้าเบิ้ลไหน
คนไปกบผัก
อันนี้ยังบ่ยังเพิ่นต้มบ่
ต้มต้มต้มอันนี้
แต่ยังเพิ่นต้มสิ
แม่นแม่นแม่น
โอ้หัวกระจุก
พดแล้วหมอเอาลงง่ายกว่าเมื่อก่อน
อ๋อซอยซอยสลามมันติ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ ไข่ใบมะกรูดหัวข่าพี่น้อง เฮ็ดกินเต็มที่มื้อนี้กะอันนี้ทางทางพ่อครัวทาง ทางนายพรานเว้นนี่ก็ไปหา ป่าก็ได้ป่าเพิ่นไปหาไปหาอยู่แม่น้ำป่าสัก จัดเลี้ยงส่งตนเองเพิ่นน่ะ
คนอาสาไปหาเอง
เออทำความดีไว้ก่อน
ได้แต่พอมีคนกินฮอตนะ
บ่ อันนี้ก็ผักกับพี่น้องน้องรัด น้องรัดเพิ่น
มีสุภาพสตรีอยู่คนเดียว
น้องรัดเพิ่นนั่นล้างอันนั้นมาล้างผักซื้อผักกับตลาดมาครบชุดพี่น้องมาเลย มีทั้งผักหอม หอมป้อม ผัก บัว มะแตง อันนี้อันนี้สงสัยอันนั้นเอาบ่เฮ้ยไปหาเลาะเอาบ่นี่ ซื้อบ่นี่
เออแต่อันนี้เราแปลที่ตามนั้น
เออกับมากระถินนี่นะ มะเขือได้สะ
คือซื้อกับแต่ ขาดอย่างหนึ่ง
ขาดหยัง
ไอ้ไอ้ขาดผักกระเดา
เด้ผักกระเดา
บอกไปปลา
จัดไปแบบ สดๆร้อนๆเลย นี่ ผักกระเดาก็อยู่บ่ไกลจากต้น โอ้โยโย่เฮ้ย อ่า ผักกระเดาหาเราเก็บหาได้ง่ายนี่เนี่ยเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
ฮะ
นี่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  แม่นบ่ เขาเด็ดอะไรย้อนมัน
โอ้ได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 ้อยู่อยู่เด็ด
หรือว่า
มันก็ยังมือน้อยๆหนึ่ง
เออ บริหารเว้นแต่เว้น กับลาบแล้วป่าเบิดเท่านั้นแหละ เออตัวนะ พักละ
โอ้ยน้ำเนาะฝนตกหาเศร้า
เออฝนตกหาเช้านี่ พอป่ะ อีกวันหนึ่งบ่ โย่ ไปโอเคบ่านี่ อ่า โอ้น้ำ
จะค่อยจะแก้
<laughs> ล้างเลยพี่น้อง ลงมาจากต้นใหม่ๆมันมาก เลี้ยงส่งเลี้ยงส่งเลี้ยงส่งทีมงานกลับบ้าน
สามกับบ่มีกันหมดกะละมังเขาไม่ได้
อืม เออแบบนี้ละพอดีซ้ำนี่แหละ เป็นยังปาดเลยบ่เนี่ย
ที่พี่ค่ะ
เหนียว อ่าอันนี้ก็ถึงขึ้น นี่ได้มัน
ตามไป
ทีมงานนี่กินก้อนแหละทีมงานนี่พี่น้อง
ได้
แก๊งหนึ่ง
ใส่ต้มปลานี่
ผักสีแยง ผักสีแยง ผักติ้วเนาะ
ข้าวแล้วมันโทษหาเริ่มดูดิ
เอาเราลูกหม้อได้แบบนี้ได้
เดี๋ยวจะลืมที่ด้วยไหมโอ้เราทุ่มเทนะแต่เราบอกว่า เราพอ เห็นแล้วเรา
อันต้มพี่น้องนี่ก็ได้
ต้ม
โอ้หัวประโจกเนาะ
หัวก็ต้องบ่อผ้าเนาะเอานั่นแหละ
อ่า
เดี๋ยวสิมีคนล้างดอก
บ่ยากดอก อย่ามันน้อยเนาะบางสุกนะน้อยโพด
แกสลัดไหม
โอ้ ใกล้สิแล้วแล้วบ่นี่
แม่นแม่นแม่นเริ่มเหนียวแล้ว
เริ่มเหนียวพอพักจนเหนียว
แม่นแม่นแม่น
ซีนก็หั่นดีเนาะโอ้ปลาธรรมชาติเนาะบ่แม่นปลาเฮาเลี้ยง
อยู่ไหน
บ่แม่นปลาเฮาเลี้ยง
ต้องว่าหาไปก็ไปห้าร้อย
ธรรมดาแล้ว
อยู่บ้านอยู่บ้านเคยเฮ็ดบ่แบบนี้
โอ้เฮ็ดประจำเลย
เฮ็ดประจำเนาะเป็นพ่อครัวเนาะ ช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ
ก็พอเฮ็ดได้อยู่
ยังเมื่อบ้านมาได้จักปีสองสามปีสามปีฮอดแล้วบ่
โอ้หาก็ได้ปีกว่า
ปีกว่าเนาะแต่อยากเมื่อละ
แม่นแม่น
เมื่อยังเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบ่เมื่อยังเป้าหมาย
เพราะว่ามีผลหลายอย่างอยู่บ้านก็บ่มีคนเฮ็ดเวียก
เออ
เดี๋ยวก็ว่าสิกลับมาใหม่อยู่
ได้ได้ตามความได้ตามความหวังแล้วเนาะแม่นบ่
โอ้ก็ยังขาดหลายแนวอยู่
มาแรกๆตั้งตั้งความหวังอยากได้หยัง
โอ้มาเลยตั้งความหวังได้รถ
ได้แล้วบ่
ตอนนี้ก็ก็ได้น้อยนึง
ได้คันหนึ่งวะ
แม่น
เออมีเงินเก็บในแต่ตี
มีอันนั้นก็น้อยนึง
หน่อยนึง
บ่พอหลายแต่ก็
โอ้เนาะมาดำปีกลัวๆเนาะก็ดีแล้วยังได้รถกลับไปยังสิกลับมาอีกบ่นี่
กลับมาเลยฮอดบ้านเก่าเนาะ
เออยังกูจำเป็นเนาะบ่จำเป็นกับบ่กลับคือว่าละ
แม่นแม่น
กลับสองคนพี่เนาะมีคนมาแทน เปลี่ยนกันไปกันมาละเหตุผลไผมันพี่น้องเอ้ย
มันก็เหนียวเบิ่งกำเบิ่ง
ย้อนมันเสียกูมากมันอ่ะ
กำเบิ่ง
พอดีงามบ่ตอนนี้
อืมได้อยู่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยพี่น้องสำเร็จแล้วตำกับสิประมาณนี้แหละนี่
ได้
คักละ
ได้
สีมือของของน้องรัดเอง
น้องรัดสิต่อบ่ พอ
สีมือของน้องรัดเองแย้งจริงเลยจ้ะ
เออ
เอามาทำเฮ็ดเฮ็ดนี่ก็ได้พี่น้อง
น้องรัดเข้าต่อพี่น้องสิซอยซอยหอม
ลาบปลานี่ก็ถ้าว่าเฮาพักละเอียดนี่ก็พัก
เออคักเลยแต่ถ้าแต่ถ้าเฮาเย็นละเอียดนี่ก็คักอีกอยู่
เริ่มต้นจากการซอยตรงนี้ก่อน
ถ่ายแบบสดๆเลยพี่น้องบ่ได้มีการตัดต่อหยังมื้อนี้บรรยากาศยามแลงกับทีมงานหลายคนเลยโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดลาบปลากิน เงินเพิ่นออกพี่น้องแต่ก็แต่ท้ายเดือนก็หาอยู่หากินเอง
หาป่าใส่เบ็ด
เออ มีแต่หาเบิดแหละพี่น้องหาใส่เอาปลาก็ได้
ถ้าต้นเดือนก็ไม่ได้หา
ต้นเดือนแล้วเพิ่นมีเงินแล้วซื้อกินพี่น้องแต่ท้ายเดือนแล้วก็เบิดเงินแล้วก็พอเดียวก็หากินไปนี่ล่ะก็อู้ได้ซำนี้ก็สมควรแล้วปลาก็หา เฮ็ดหยังอันนี้
อันนี้แม่นขั้นตอนตำมันมันอันนี้มันอันลามนี้มันกระลายสูตรเนาะ
หลายขั้นตอนเนาะเพื่อจะได้กินเนาะ
หลายสูตรมันก็ขึ้นกับอันบุคคลที่เคยเฮ็ด
เออ
แต่ว่าถ้าอันอันเฮ็ดแบบบ้านๆของจากพ่อแต่แม่พาเฮ็ดก็สิตำเอาแต่บ่ฮู้ว่าทางอื่น
โอ้ย
เขาเฮ็ด
ก็เออก็สิตำคือกันแต่ว่าความละเอียดน่ะตำมาละเอียดส่ำใด
ผักมันยังบ่ละเอียดพอต้องมาตำให้มันเหนียวให้มันคือว่าให้เป็นเนื้อ
ปานเด็ก
นะบ่ให้เป็น
ปานเดียวกับตังพี่น้อง
คลิปเปล่าเท้าก็มีพี่น้องคลิปเท้าก่อนกันเปล่าเท้า
ตำจนเหนียวไปเลยเนาะแล้วก็เอาน้ำลงบ่เอาเครื่องปรุงหยังลงตามขั้นตอนอ๋อเออน้องรัดแล้วแล้ววะซอยแล้วล่ะ
ให้นะ
โอ้เหนียวคักอีหลีเลยเออเซฟ
คน ก็คือซีโร่แน่
เออ
เออมันก็เริ่มต้นมาจากคู่ว่าจากพัก
เออ
พวกอะนี่มือข้างนี้นี่ข้างนี้
คนกลัวพักคนพักดีกับคน
คนมาคนก็ดีเนาะแบบว่ามันก็
ดี
เฮ็ดได้สาม
มันต้องเข้า
ส่วนนั้นแหละ
เออ
เข้าเดียว
โบโบโยกันเลยนะ
อ่า
คนกลัวดีคนพักได้ คนขลุ่นกับคือว่าสบาย
อันนี้ก็ต้องเอา
บ่ยังมีเกต
ขั้นตอนไหน
เป็นไดกลับบ้านนี่กลับเมื่อวันแรกเส้นหยัง
อ๋อกลับเมื่อวันแรกนี่ฮะนอนอยู่เงินซะก่อน
นอนพักผ่อนพักผ่อนก่อนบ่
แม่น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 
บ่ได้นอนเฮือนปีสองปีเลยเนาะ
แม่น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 
ก่อนจากวันสองวัน
มือใหม่ก็ไปหาตัดหญ้าสวนยางก่อน
เออ
โอ้ดีเนาะ
เมื่อก็อย่าลืมได้เมื่อตำลังก็สิไปลิ้นดอกมีเป็ดมีไก่
ของฝากของต้อนอยู่เนาะไอ้น้องเขาเฮ็ดงานอันเดียว
เออเมื่อยัง
แม่นแม่นแม่น
ถ้ามีโอกาสเมื่อสิได้ไปลิ้นสมจิตก็สิได้ไปเยี่ยมไปยามทีมงานเก่าที่เคยร่วมงานกันนี่หลายๆคนพี่น้อง คนเมื่อก่อนเมื่อหลัง เออเมื่อ
ได้เนาะไปพุ่นกินปลามาพี่กินไก่กินเป็ด
เมื่อ เออ ว่ามื้อนี้พยายามมันทีมงานคนนี้ว่าอยู่จังใดเฮ็ดจังใดเมื่อบ้านแหละหาเงินจังใดประมาณนั้นนะ
แม่นแม่น
อืมโอ้คักไปอีกแบบเลยเลย
เออเข้ามาคุก
คุยกันไปพี่น้องเออเป็นจังไดมาไทยสามสี่ปี มีความประทับใจจังใดเนี่ย
โอ้ก็หลายอย่างได้ค้นหาประสบการณ์หลายๆอย่างเนาะ
เอออัน
แม่นแม่น
มาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็ฮอตเดือน ฮอดวันที่ก็แม่นได้เงินแล้วเนาะ
เฮาก็รู้สึกว่ามีแนวใดหั้นนะอยู่บ้านก็คันบ่ได้เฮ็ดก็มันก็หาเงินยากอยู่บ้านเฮาเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันก็บ่ดีปานใดอยู่บ้านเฮา
ให้คิดว่าถ้าเงินเดือนออกเนาะพ่อแม่ทางบ้านก็คองใช้เนาะ
แม่
ถือว่ามีเงินใช้ถือว่าพ่อแม่เจ็บป่วยอิหยังก็ยังมีอันเงิน
พอได้ช่วย
รักษาเนาะถือว่ามีแนวคองแล้วแหละถึงว่าวันที่สี่ที่ห้าก็เงินเดือนออกก็แม่นได้แล้วแหละเฮาก็อ่านเห็นเนาะว่า
แม่นๆๆ
เฮ็ดสิ้นเดือนเมื่อบ้านแล้วก็เฮ็ดจังไดบัดนี้หาจังไดบัดนี้
เนาะเมื่อบ้านก็อาศัยแบบก็มีพอมีอยู่
เออเล็กน้อยๆเนาะหมู่ผ้าหาหยังก็หาเนาะเฮ็ดห้วยสวนไปซะเนาะเฮ็ด
บ้านเฮาแหละ
เฮ็ดมันเฮ็ดหยังนะ
ก็ให้ได้หลายคืออยู่นี่ก็บ่บ่ได้ดอก
เออ
เก็บเล็กผสมน้อยหั้นแหละอยู่บ้านเฮาน่ะ
อ่าอย่าพาเอาเมียไว้เด้อเมื่อ
โอ้เมื่อนี่ยังโอ้ยอีกโดนสามปีพุ่นละ
โอ้สามปี <laughs> ไกลแล้ว
บ่หลายดอกอายุฮอดยี่สิบห้าพุ่นละจังเอา
อีกโดนจนฮอดมือพ่อคู่ที่ฮักแท้มันได้เฮา
อ๋อเด้พี่น้องหลังจากที่ผ่านไปหลายชั่วโมง หลายนาที <laughs> ก็ได้มาในรูปแบบนี้ป๋อน้อยเดียวจุดล้นโคกเนาะเว้ย
อยู่ทางใดก็เห็นแต่บุรีกวาดทีมใด
อันนี้ที่ว่าเพิ่มรสชาติเนาะคันเว้าสิโทกโดยตรงเลยมันมันอันสิบ่แตกเราต้องมาคลนใส่น้ำก่อน
เออ
อยู่ไม่ได้ครับ
เอ้ยแบงเอ้ยกลัวแบงเงินตูนต้องห่วงเพิ่นว่า นางสวรรค์ตีนเนาะว่าไอ้ตีเกี้ยว
เอาน้ำตื้มบ่
น้ำ
ตื้มแล้วก็ล้นนี่กว่า
น้ำนี้น้ำนี้เป็นเป็นรสแบบที่เฮาอ่ะมันหวานมันเค็มมันจางเฮาก็ต้องปรุงในน้ำตัวนี้
เออถือว่าปรุงใส่น้ำนี่ถือว่าจบเลยเนาะ
จบเลย
ถือว่าบ่บ่จำเป็นต้องปรุงใหม่เองในร้านนี่เนาะ
บ่บ่ต้องปรุง
โอ้พี่น้องเอ้ยทีมงานไปเอาไหมกระถินก็ได้เป็นมาเป็นง่าเลยเฮ้ยเอาเบิดแล้วบ่นี่กระถินได้โอ้อ่อนพอดีก็บัวๆเนาะอ๋อครับ
พอดีคักนะมา
อืม
พอดีแบบนี้แหละกินแล้ว
โอ้กินกับลาป่าสุดยอด
เยี่ยงนี้กันอยู่ตอนนี้มันใหญ่กว่า
โอ้คักเลยมั้งนี่ก็แม่นคั่วพี่น้องมันบ่อยากกินดิบก็แม่นคั่วกินอันนี้คั่วนี่ก็แม่นน้ำต้มพี่น้องผักแยงเนาะคั่วพี่น้องเอ้ยไปมีคนบ่อยากกินดิบก็เลยคั่วเอาคั่วก็แซ่บอีกแบบพอแล้วบ่เอ้ยสุกขังพอแล้วซั่นนี่มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันบาดนี้เข้าสามัคคีสองสามชั่วโมงเพื่อจะได้กินเนาะ
น้ำมะพร้าวพี่น้อง
อืมอันนี้สมจิตกับผมมีอย่างหลายพี่น้องอันน้องหนุ่มเมื่อกลับบ้านกับคือว่ามีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะช่วยเออช่วยค่ารถ เป็นจังไดอาหารการกินมื้อนี้ก็ได้
โอ้ถือว่าเซฟหลายเนาะเซฟกับเฮานี่แหละ
เออไปหาไปหาเองเฮ็ดเองกินเองเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เลี้ยงส่ง
บ้านเฮาตามธรรมชาติเนาะมันก็สุดยอดแล้ว
เออก็คิดฮอดเดียวพี่น้องเอ้ยอันสิกลับก็อยู่นำกันหลายปีแล้วเนาะเคยร่วมงานกันก็จะได้ได้มันเวลามันถึงแล้วมันก็ต้องได้กลับจำเป็นไปก็ได้เมื่อก็เฮาก็เมื่อมีมีภาระเนาะเออ
แม่นแม่น
เออ
กินไปเรื่อย
อันผู้นี้ก็สิกลับนำบ่
แม่แม่สิครับกับสองคน
กับสองคนเออโอ้
น้องชายผู้สนิท
เออ
สิกลับเบิดทั้งสองเลย
ครับเบิดทั้งสองพี่น้องเอ้ย
ก็มีน้ำใจเนาะ
เออก็เล็กๆน้อยๆพี่น้อง
อยากซอย
อันการเดินทางมันก็ต้องใช้จ่ายเงินเงินเดือนกับถ้าเงินเดือนออกก็แต่ก็ยังว่าละถ้าเงินเดือนออกก็ก็เว้นเก็บเนาะแห่ตามทางก็เฮาก็มีน้ำใจเล็กน้อยๆกับเพื่อนร่วมงานนั่นแหละที่ช่วยเหลือกันอ่าเออเป็นจังไดทางพี่ มีหยังก็
กับบ่มีหยังหลายเลยอันไอ้น้องไอ้หนุ่มเฮาสิเมื่ออันยุ่งเดียวกัน
ๆช่อยเนาะ
ช่วยเลย
ช่วยค่าเดินทางเนาะค่าอยู่ค่ากินเล็กๆน้อยๆถือว่า
น้ำมากินเล็กน้อยเลย
เป็นน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเออสำคัญแต่ว่า
ช่วยทำที่ช่วยได้
ถึงลายสิน้อยกับน้ำใจเป็นสิ่งสำคัญพี่น้อง
เฮ้ยอันนี้ก็ค่ารถค่าราง
อืม
น้ำที่ไหนกินตามทางกันเลย
หลายอย่างเนาะ
เออ
ที่เมื่อบ้านเฮาก็มีค่าหลายเติบนะ
เออ
เฮาก็ถือว่าขอบมกขอบใจหลายนะที่ไอ้น้องเห็นมงเห็นใจเฮา
อืม
เฮาก็ถือว่าขอบใจหลายเด้อไอ้เด้อเจ้ามักผู้ใดก็ให้เขาเจ้าสมจิตสมบัติ
เออ
ขอบใจหลาย
จังใดก็ผู้ละบ้านเมื่อผู้ละจังไปหากันจังใดก็ได้ มีหยังก็อืมไปอัน
เรือไป
ลิ้นเฮือนลิ้นซ่านละเทื่อมีเป็ดมีไก่ก็สร้างสรรค์กันเล็กน้อยเนาะเออผู้เมื่อก่อนเมื่อหลังก็ถึงเป้าหมายก็ได้เมื่อคือกันนะ
อย่าไปอย่าไปให้มัน
สบายดีพี่น้อง
เออ
มีน้องรัดกับมีความใจพี่น้องเลยก็คือน้องรัดอยากซอยเนาะ
เออ
อยากซอยค่าเดินทางน้องชายความหักแพงความไกลชิดคนเราได้กินได้กินซุปได้กินดิบน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเวลาพัดผักจากกัน
ก็เยิ่มเดียวทุกก็เยิ่มเดียวพี่น้องเอ้ย
ซอย
เนาะ
เอ่อค่ารถหรือว่าค่าอยู่ค่ากินเป็นน้ำเป็นอย่างก็แล้วแต่น้องเพิ่นเสียซื้อหยังอันนี้เป็นน้ำใจของน้องรัดเนาะอยากซอยอ่าน้องเพิ่นเนาะน้องรัดก็มีห้าร้อยพี่น้องเลย
อ่า
เพิ่งทีโบหลายก็เป็นน้ำใจ
เป็นน้ำใจพี่น้อง
ที่น้องรัดสิมอบให้
อ่า
น้องชายคนนี้ค่ะนะ
อ่า
เอ้า
อ่า
บักว่าน้อย
เออซื้อข้าวซื้อน้ำกินบัด
น้ำคอยซื้อน้ำซื้อในพี่น้อง
เออเดินทาง
บคนก็คิด เอฟ ซี บางเฮาก็คิดว่าสิบ่หลายเนาะแต่ว่านี่ก็คือน้ำใจพี่น้อง
โอ้ก็หลายคนเนาะ
น้ำใจอันยิ่งใหญ่
น้ำใจเนาะคือว่าซ้ำนี้
โอ้ยยี่สิบบาทก็เออยี่สิบบาทก็น้ำใจความหักแพงพี่น้องเอ้ย
เดินทางปลอดภัย
คือว่า
ไปหาปูหาปลามาให้กินกันโอเคอยู่บ่ไปกับน้องไส้อะไรอืม
ปลา
ได้หลายอยู่ป่ามื้อนี้เลยว่าสิกลับบ้านนี่อ้ายก็บ่ได้มีหยังหลายหรอกน้ำน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยนี่แหละบ่มีหยังหลาย
ช่วยช่วยน้องช่วยลูกมาพอซื้อข้าวซื้อน้ำตามทางนะ
คนละร้อยสองร้อยนี่แหละเอา
ขอบใจขอบใจ
อันนี้ก็คนร้อยสองร้อยพอซื้อน้ำ
ขอบใจให้เด้อข้าเจ้ามักให้ก็ให้เจ้าสมบอกสมหวังเด้อ
ซื้อข้าว
จังได๋กลับบ้านก็ฮักแพงกันคือเก่า
คนร่วมงานเดียวพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเข้าไปบ้านเจ้ากับมาพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวนะไปกินพุ่นกินเป็ดมาพี่ก็กินไก่
เออ
อ๋อสองคนนี่
แม่นแม่นแม่น
พออยู่มือนี่บ่มีไฟซอยงาน
เงียบเลย
ขาดคนหนึงกับแม่นโอ้ย
อันนี้ก็คิดว่าเมื่อกับว่างเว้งแล้วกับคือบ่อนให้งานแน่เมื่อ
หลายคน
จะเป็นสู้ๆแม่นแม่น
ไป มาว่าบ่ได้ก็กลับมาอีกน้องเอ้ยนะ
สมจิตสิให้คนคนละพันแต่เงินสมจิตก็บ่บ่หลายไปใดดอกพี่น้องก็ถือว่า
เป็นน้ำใจเนาะ
โอกาสมีครั้งเดียวพี่น้องถือว่าเงินอันนี้กับบ่ถึงคำว่าหลายและก็บ่ถึงคำว่าน้อยแต่ว่ามันอยู่ในความทรงจำของเฮาหลายๆคนและก็หมู่เพื่อนทุกคนนี่นะถือว่าผู้ที่รับก็อาจจะประทับใจผู้ที่ให้ก็อาจจะอิ่มอิ่มบุญ <laughs> อิ่มความอิ่มสุขกับการอยู่นำกันนะสร้างความดีนำกันกินสุขกินดิบนำกันนะอ่ะอันนี้ก็อะไร
อ่าให้น้องตายไหม
เออ
อันนี้คืออายหักเลยเด้อ
อย่างไรกัน
เจ็ดสิบ
ถือว่าผมขอบใจหลายๆเด้อถือว่าให้เจ้าให้ซันนี่ก็ให้เจ้าหลายๆยิ่งๆขึ้นไปเนาะ
เออ
ถือว่าคนติดตามก็ขอให้ไลน์เนาะกด subscribe อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เด้อ
เมื่อพูดแล้วบ้านเมื่อเพิ่นสมจิตสิ
กดติดตาม
สิกลับไป ไปหาไปเยี่ยมไปยามเพื่อนกับสิถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ของสมจิตเบิ่ง
อยู่บ้านพี่น้องบางคนก็สิคิดว่า
บ้านเพื่อนสิเป็นจังได้อยู่จังได้นะ
บางคนก็สิคิดว่าเมื่อบ้านแล้วสิอยู่กินแนวใดเนาะพี่น้อง
แม่น
บ่สมจิตเมื่อแล้วแหละสิถ่ายคลิปให้เบิ่งสิอยู่กินแนวใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
อยู่บ้านเฮาหากินปูกินปลาไปพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาก็บ่มีหยังหลายดอก
เฮ็ดให้เฮ็ดนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
กลับบ้านก็อย่าลืมเด้อไปหาก็อย่าลืมต้มเป็ดต้มไก่ให้กินเด้อ
เอฟ ซี พี่น้องก็บางคนก็คิดว่าเมื่อบ้านสิอยู่แนวใดกินแนวใด
เออแล้ว
เมื่อแล้วก็
ติดตามกันพี่น้อง
แม่นเมื่อแล้วสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยบ้านเมืองเป็นแนวใดอยู่กินแนวใด
เออ เอ้าจังใดก็เอาเมื่อบ้านก็เดินทางปลอดภัยเงินที่ให้นี่ก็ถือว่าบ่ลงบ่หลายแต่เป็นน้ำจิตน้ำใจใช้ประธานมาด้วยจ้ะ
โอ้เพิ่นมาอาบน้ำโอ้ใส่เพิ่นมามา
อ๋อมาจะใส่เลย
โอ้มาจากน้ำมาดิอาบน้ำอาบในแล้วบ่นี่
อ้าวใจดี
ไอ้นี่ไข่ข้าวไว้สิกลับบ้านบ่
แม่แม่แล้วสิกลับบ้านแล้ว
น้องนุ่มสิกลับบ้านเลย
น้องสิกลับบ้านได้ประธานเอ้ย
ไอ้กะ
มีหยังช่วย
มีหยังที่ช่วยเหลือเพิ่น
บ่ลายเลย
เออ
ห้าบาทสิบบาท
น้ำใจ
ไม่ได้ค่ะน้ำใจอย่าไปนะเกียรติอายเลยต้องรับไว้เลย
แม่แม่แม่
อันนี้เลย
โอ้
คนละสิบบาท
ขอบใจขอบใจขอบใจ
รักบ่จอกบ่เล่นซื่อๆเนาะโอ้ยสิบบาท
ตกใจเมื่อไรกินนี่
อันนี้นี่ไอ้ก็มีเงินอยู่ติดตัวมาเนาะ
ท้ายเดือนพี่น้อง
แม่แม่เฮาก็
ถ้าได้เงินเดือนนะ
น้องนุ่มก็เห็นใจอายุเพราะว่าท้ายเดือนแล้ววันที่สี่ที่ห้า
เอานี่คนละร้อยอย่างน้อยก็
ถ้าเงินเดือนนอกมื้อบางเทื่ออันเป็นไปได้ก็ให้หลาย
ใน
แม่อันนี้เงินนี้เฮาก็สิไว้ไป
เอา
ซื้อว่า
ขอบใจขอบใจ
น้องน้องชายคนนี้
เรียก
ก็อยู่รออยู่
ไปหาเอาไพ่ข้างหน้าเด้ออีกร้อยเด้อ
แต่ว่าเงินเงินใบนี้ถือว่าเป็นน้ำใจน้ำใจอันใหญ่หลวงเนาะเฮาก็สิติดกระเป๋าเฮาตลอดไปเฮาสิบ่ใช้บ่หยังเลยนะใบนี้
ไปเนาะว่ากันไปกินอยู่หลายกับบ่หลายเนาะ
เออ
อันนี้ซอยเนาะ
เอ้าจังใดก็
จังใดก็
ถือว่าให้เจ้าห้างจะมีเด้อ
ไอ้ความรู้สึกจังใดก็
แม่สิมาบ้านเมื่อยังกะบุป้าบูทินเดี๋ยวพี่น้อง
เลยก็จะให้เขาทิ่มเจ้าได้
เอออ่าก็ขอบขอขอบใจหลายเนาะมาวันนี้กับพี่น้อง
ขอบใจพี่น้องเลย
ขอบใจหลายขอบคุณหลายๆเนาะที่
กับใจกดติดตามเด้อกดใจกดกระดิ่งเด้อ
น้ำใจเบ้าสมจิตกับสาวรัตเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบใจพี่น้อง